นี่เดี๋ยวพ่อจะชงมาม่าให้กินนะลูกนะ
โอ้
ของกินเรามีอยู่แค่นี้นะ
อืม
โอ้ไม่ได้เตรียมมา สงสัยคงหิวเนี่ยเปียกปอนเลย
กินนะลูกนะ
ตอนนี้เหลือแต่มาม่า
มาม่าแล้ว หวานน้ำต้มกระดูก
เดี๋ยว
<laughs> โอ้โหนี่มาอีกตัวแล้วนุ่น
มาลูกมาเร็ว
โอ้มาเลยแบ่งกัน มีมาแค่นี้ไม่รู้ว่ามีอยู่ตรงเนี้ย
กินไปเลย
โอ้เฮ้ยค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคอชิบหายเฮ้ย
โอ้โห วิวก็สวยโอ้โหอุตส่าห์
สุดยอดเลย
มาดูวิวมาชมวิว มาเจอน้องๆ3ตัวเลยครับโอ้โห อันนี้อาหารฮะ
ผู้สนับสนุนรายการของเราครับอาหารไวๆครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเราจะชงให้หมารับประทานนะลูกนะกินกันให้เต็มที่เลยลูก
<laughs> นี่รอเลยรอเลยนี่รอ
ไวๆเนี่ยเขาดีเขาสนับสนุนดี
ไม่เรากินไม่หมด อ๋อไม่กิน นี่โอ้โหนี่มีท่าโชว์ด้วยนางสารว่าเฮ้ยสงสัยจะหิวเนี่ย
มีอะไรป่ะบางโข
นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีนึกเลยก็หิวกันเนี่ย เตรียมตัวเตรียมตัวโอ้โห
นี่
แบ่งกันนี่มันจะกัดกันไหมเนี่ย
กินลูก จะกัดกันไหมลูกอย่าเพิ่งกัดกันเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปแย่งอย่าเพิ่งอย่าเขากัดมือ
มัน
เดี๋ยวหิวอยู่
เฮ้ย
กินป่ะแล้วเต้าหู้อะไรแบ่ง
กิน
แบ่งกันเอาน้ำเต้าหู้ก็ได้อะ น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ลงแล้ว
ไอ้นี่กินคนเดียวเลยตัวเอาไม่กินอีกไม่อร่อย
กินไป
อ่ะลองอ่ะ โอ้โห นางสารว่ะเฮ้ย
น้ำเต้าหู้
กินเห็นไหม
กินอีก เอามา มีอะไรมั่งที่กินได้เอามา
กินละ
โอ้โหนางสารนี่อีกตัวยังไม่กล้าเข้ามากินนี่ เอามา ไม่อยากกัดกันไม่เอาเอานี่ลากมานี่อีกแล้ว เนี่ยตัวนี้ไม่ได้เลย
บ้าพ่อนะ
เนี่ยเอาถุงเล็กให้เขาก็ได้
โอ้มาม่าคุณมีประโยชน์
ยัง เอาเทนี่ตัวนี้ยังไม่ได้เลย เอาลองชิมดูก่อน
กินแล้ว
เอาลองชิมดูก่อนก็
ต้องกินแล้วล่ะ
แก่แล้ว
แกะแล้วต้องกินแล้วล่ะ
เอาลูกลุย กินนี่ว่า
เอาไปคนละถุง ได้คนละถุงแล้ว
โอ้พรุ่งนี้กูซื้อไก่มาก็ดีเลยนะ กินให้อิ่มนะลูกนะ จะได้เจริญเจริญลูกร่ำรวยเงินทองลูกนะ
หมาหรือคน
คนสิลูก
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ไปเราฝนก็ตก
ไปแล้วนะ
โอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่เย
เย้
้
นี่คือฐานอวกาศปล่อยขีปนาวุธของแห่งประเทศไทยครับ
เนี่ยที่นาซาตามหาอยู่
ที่นาซาตามหาอยู่เราได้มาค้นพบแล้ว
โอ้โห เนี่ยรู้ว่าไม่มีสาระไอ้ตรงนี้แหละตอนแรกดีหมด <laughs> ไป